การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้นะคะที่นายกรัฐมนตรีค่ะก็ถือฤกษ์ดีนะคะในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลด้วยแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางเข้าทำเนียบมีภาพที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียค่ะกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนี่คือภาพที่ปรากฏนะคะแล้วก็นี่ค่ะมีการนำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อนะคะคุณพ่อชวรัตน์ชาญวีรกูลและนางทัศนีชาญวีรกูลมารดาค่ะแล้วก็ก้มลงกราบที่เท้าของทั้งสองท่านพร้อมกับระบุข้อความว่ากราบลาพ่อแม่ไปทำงานนี่นะคะ
ครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะในชีวิตของคนเป็นลูกนะคุณ
ก็นี่คือภาพที่ได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะของนายกรัฐมนตรีอนุทินหลังจากนั้นค่ะ 8:19 น.ค่ะนายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบด้วยรถยนต์โรลส์รอยซ์ทะเบียนวแหวนออ่าง3333 กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเข้าปฏิบัติงานในตึกไทยคู่ฟ้าอย่างเป็นทางการวันแรกนะคะ
ครับ
ก็ทันทีที่มาถึงค่ะเห็นว่าขึ้นไปที่ห้องทำงานก่อนและในช่วงเวลา 8:41 น.ลงจากตึกไทยคู่ฟ้าเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตายายเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะก็มีรัฐมนตรีหลายท่านนะคะที่ได้มาเข้าร่วมในช่วงของการสักการะกันด้วยนะคะมีคุณสุภมาศอิสระภักดีนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะมีคุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งก็เข้ามานะคะรวมทั้งนายนภินทรศรีสรรพางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมีหลากหลายท่านคุณวรภักดิ์ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยคลังนะคะพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมรวมถึงสสของพรรคภูมิใจไทยคณะทำงานก็ที่ร่วมติดตามได้มาร่วมสักการะกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ แน่นอนว่าพอทันทีที่มาถึงนะครับคุณผู้ชมพอเสร็จสิ้นจากการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปถามเลยว่าเช้าวันนี้เนี่ยท่านนายกขอพรอะไรบ้างคุณอนุทินก็ตอบสั้นๆว่าขอให้ทุกอย่างราบรื่นก่อนที่จะกลับขึ้นสู่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับแล้วถามว่าจะมีเครื่องรางมาด้วยหรือไม่พกมาด้วยหรือเปล่าคุณอนุทินก็บอกว่ามันอยู่ที่ใจนะครับแต่ก็มีรายงานด้วยนะครับว่าท่านอนุทินก็มีการนำพระพุทธรูปนะครับที่ท่านนับถือเนี่ยมาไว้ที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าด้วยก็ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระพุทธชินราชและก็พระพุทธสิริไตรรัตน์นะครับซึ่งเป็นพระที่คุณอนุทินเนี่ยสร้างไว้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับโดยพระพุทธสิริไตรรัตน์เนี่ยจะนำมาไว้ที่บนโต๊ะทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นวันถืองานฤกษ์งามยามดีวันอาทิตย์บดีวันธงชัยก็ถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับเมื่อกี้เราเห็นคุณสุภมาศใช่ไหมคุณผู้ชมคุณสุภมาศเนี่ยถือว่าเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
และรักษาความปลอดภัยของทำเนียบ อัญเชิญ รูปปั้นองค์นรสิงห์จำลองมาสักการะและดูนะฮะ คุณอนุทินถอดสูท
ยกเองเลย
ยกเองเลยแล้วก็มาตั้งไว้นะฮะคุณผู้ชมคือคุณอนุทินเนี่ย แกอุ้มอัญเชิญองค์นรสิงห์จำลองไปประดิษฐานตั้งไว้ที่เดิมตรงจุดที่ลุงตู่เคยเอามาตั้งเราก็งงทำไมต้องเป็นจุดเดิมที่ลุงตู่เคยเอามาตั้ง อ๋อ เป็นรูปปั้นองค์นรสิงห์จำลองที่ สร้างขึ้นสมัยลุงตู่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วพอมีการผลัดเปลี่ยนรัฐบาลก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ย อัญเชิญออกมา วันนี้เป็นการอัญเชิญองค์นรสิงห์จำลองกลับมาตั้งไว้ที่เดิมนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าความเชื่อเนี่ยคือปราบอสูรร้ายฆ่าไม่ตายตั้งบูชาตรงบริเวณระเบียงตึกไทยคู่ฟ้านี่คือตอนที่อัญเชิญมาแล้วก็เอาไปให้กับทางคุณอนุทินอุ้มแล้วไปวางด้วยตัวเองเลย